สวัสดีครับผมนายกตัญญูธนันชัยเลขที่1ชั้น5/2
สวัสดีครับผมนายชุลกร โพลายเลขที่3ครับ
สวัสดีครับผมนายธันสกรท่าวังเลขที่7ครับ
สวัสดีครับ ผมนายวัฒนงค์คงกิจเลขที่13ครับ
สวัสดีครับผมนายสุภกรต้นทิพย์เลขที่16ครับ ประวัติที่มาของวงดนตรีวงโป่งโป้งครับ เป็นวงดนตรีพื้นเมืองล้านนาจัดอยู่ในกลุ่มวงดนตรีพื้นบ้านล้านนาที่มักจะเล่นเพื่อความบันเทิงและประกอบพิธี วงประเภทนี้ได้รับอิทธิพล จากวิถีชีวิตของชาวล้านนา
ซึ่งชื่อโป่งโป๊งมาจากเสียงของกลองหรือเครื่องดนตรีในวง ซึ่งจะให้เสียงโป่งและโป๊งสลับจังหวะกันเป็นเอกลักษณ์ครับ
2นะครับโอกาสงานที่นำวงดนตรีไปใช้ เช่น บุญปีใหม่เมือง งานเข้าพรรษาออกพรรษา งานขึ้นบ้านใหม่ งานบวช งานแต่งงาน และงานมงคลทั่วไปเป็นต้น
เครื่องดนตรีที่ใช้ภายในวงดนตรี วงโป่งโป้งจะใช้เครื่องดนตรีพื้นบ้านล้านนาเป็นหลักได้แก่
ได้แก่กลองปูจา กลองสะบัดชัย ฉาบฆ้อง ปี่ กลองเล็ก กลองตุ๊ก เครื่องดนตรี